สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาประกอบเลื่อยนะครับ ที่ผมได้สั่งไว้วันนั้นนะครับ นี่เป็น MS 381 ครับ ก็ได้ทำความสะอาดไป ก็ ใส่ได้นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปดีกว่านะครับ ก็สำหรับข้อก็ใส่ของยี่ห้อนี้นะครับ Renomax นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ตัวแรกนะครับ Renomax แล้วก็ เสื้อสูบนะครับตรงนี้ที่ได้มาเป็นอิตาลีนะครับ แต่ไม่รู้ อิตาลีจริงไหม แต่ก็สวยดีนะครับ มันยังแววอยู่ ตอนนี้ก็จัดอิตาลีเหมือนกันครับ แต่เป็นอิตาลี Precision นะครับ Precision Tooling ก็ ใช้อะไรเกรดสูงสักนิดนะครับ ก็เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับ แล้วก็มาฟังเสียงกันว่าจะดังดีไหมนะครับ จะดังเพราะไหม อันนี้ก็ได้ ยึดเคล้งแล้วครับ ใส่ปากเกนยึดเคล้งแล้ว สำหรับ381ก็เป็นเครื่องขนาดกลางนะครับ 5.3 แรงม้า 72 ซีซี เดี๋ยวก็จะใส่กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็จะเดี๋ยวมาประกอบเสื้อใส่เสื้อนะครับ ก็สองทีนะครับ ก็ใส่ หล่อลื่นครับ เสื้อลูกสูบก็ของเพเทชั่นนะครับ ก็มีแหวนนะครับ เก็บล็อก ก็การทำก็ไม่ต้องรีบนะครับ ทำไปเรื่อยๆก็ เดี๋ยวคราบกระหมอนะครับจะเข้าไป จะเจอรูปนะครับ ก็แหวนนะครับ สำหรับปากแหวนมันก็ จะมีด้านที่มันไม่เท่ากันนะครับ ด้านที่มันยาวกว่าด้านหนึ่ง ก็จะเอาด้านนั้นไว้ข้างล่างนะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันเยอะพิเศษเห็นเขาว่าดีนะครับ ดูไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ก็เมื่อเช้าไปผ่าไว้แล้วนะครับ มายางนา ผ่าไว้ต้นหนึ่งเดี๋ยวก็ไปผ่าอีกนะครับ ก็ได้สั่งของไว้แล้วก็กลับมา สำหรับเพลงนี้ก็เพลงที่สั่งไปวันนั้นนะครับ ใส่ได้แล้วนะครับ ก็ผมจะใส่ลูกสูบนะครับ ไว้ที่เสื้อก่อนนะครับ ไม่มีอะไรรองเลย ทำยากนะครับทำคนเดียว ก็สองทีนะครับชโลมที่เสื้อนะครับ เวลามันเสียดสีก็จะได้ช่วยได้นะครับ ก็เมื่อวานใช้เบนซินล้างก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็รีบนะครับ เพราะว่ายังมีงานต้องทำหลายอย่างนะครับ ก็สำหรับ ปากแหวนนะครับ ปากแหวนก็จะอยู่ด้าน AD นะครับ นั่นใส่ได้ เราใส่ลูกสูบที่ก้านก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ที่ลูกสูบที่เสื้อก่อนก็ได้ ก็ใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ทำยากอยู่นะครับ เราก็หา ไขควงเล็กๆกับจิ้มลงไป ก็ลงไปแล้วอย่างนั้นนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ มันจะให้ตัวนิดนึงครับ นี่ครับกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ถือว่าได้นะครับแบบนี้ ดันลงไป ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ใส่ ก้านสลักนะครับ ก็มันช้านะครับ มันจะกินเวลา ครับ อันนี้ก็ประกอบเสื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ยากเหมือนกันนะครับ ก็ ของ Precision นะครับ ของธรรมดาน่าจะใส่ง่ายกว่า ของ Precision มันน่าจะแน่นนะครับ ต่อไปก็จะใส่ด้านนอกนะครับ ก็จะมีท่อนะครับ แล้วก็ไฟจานไฟนะครับ แล้วก็ไฟคลัตช์ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ Stihl MS 381ที่ใส่ลูกสูบ Precision นะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงของ Dynomax ก็เมื่อกี้ผมเอาน้ำมันล่อแล้วครับ ก็ติดแล้วนะครับ แต่ยังขาด สายดับนะครับ แล้วก็น็อตยึดคาร์บูเรเตอร์ ก็ยังไม่ได้เอาไปใช้งานก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ